สวัสดีครับพี่ๆ วันนี้ผมได้เหรียญ เฉพาะเหรียญของหลวงปู่เจียมนะครับ ได้เฉพาะเหรียญของหลวงปู่เจียมมาให้ชมนะครับ อืม เป็นเฉพาะเหรียญนะครับ เป็นรุ่นเสมาปีสองสองนะครับเนี่ยวันนี้จะมาเน้นเป็นรุ่นเสมาปีสองสอง อันนี้เป็นแสงซ้อนรุ่นแรกนะครับแสงซ้อน ผ่านศึกมาก็ไม่มากเท่าไหร่ก็เรียมไว้ใช้ครับ อันนี้เป็นแสงซ้อนอันนี้เป็นเหลี่ยมที่ผมห้อยอยู่ เสมาหน้าแก่ปีสองสองนะครับพี่ๆ อันนี้อีติดนะครับบล็อกอีติด เดี๋ยวจะให้ดูบล็อกอีกไม่ติดนะครับ อืมเนื้อทองแดงนะครับเนื้อทองแดงอันนี้เนื้อมะขามเปียก อันนี้จะผิวรุ้งหน่อย เพราะไม่ผ่านการใช้งานครับ อันนี้อีกไม่ติดเหมือนกันนะครับ เพิ่งได้มาใหม่ หลังเกือบเรียบนะครับพี่ๆดูดิ สวยคลาสสิกครับ สองสองตัวนี้ผมมีอยู่ห้าเหรียญ อืม สองสองหน้าแก่นะครับนิยมบล็อกนิยมครับ จมูกสวยทุกองค์นะครับของผมได้มา ผมไม่เน้นหลังเรียบครับผมเน้นจมูกสวย หน้าแก่แท้ทัน จัดมาหมดครับ พี่ๆท่านไหนสนใจอยากสอบถามบูชาได้ครับ ศูนย์ แปด สี่ สาม สอง สี่ สาม สาม หก แปด ผมมีแบ่งบูชานะครับพี่ๆสนใจสอบถามได้นะครับขอบคุณพี่ๆที่กดติดตาม กดรับชมให้นะครับ อืม เป็นเสมาหน้าแก่สองสองวันนี้เอามาชมแบบเพียวๆได้มาเยอะ ก็ไม่เยอะเท่าไหร่แล้วครับ ก็เท่านี้ครับเป็นเหรียญเสมาหน้าแก่ อันนี้เป็นคล้ายๆเนื้อมะขามเปียก เก่าๆผ่านลมผ่านฝนครับเพราะเหรียญวัตถุมงคลของหลวงปู่นี่ทำแจก ก็จะเก็บให้ผิวแบบรุ้งๆสภาพรุ้งๆก็นานๆจะเจอทีครับแบบนี้ อืมเป็นรุ้งๆแบบผิวดำ ตะกรุดก็มีนะครับของหลวงปู่เจียมตะกรุดก็มี แต่บางคนเขาก็ชอบเก็บแต่เหรียญของหลวงปู่ท่าน ตรงนี้ก็สวยนี่คลาสสิกดีนี่ อันนี้เป็นแสงซ้อนนะครับแสงซ้อนรุ่นแรกนิยมบล็อกนิยมนะครับแสงซ้อนรุ่นแรกนิยม สวยๆมี หกเจ็ดพัน ครับทุกวันนี้ สี่ห้าพัน ครับ ไม่ค่อยสวยประมาณนี้ก็อยู่ที่ สามพัน กว่า สองสองก็อยู่ที่พันต้นๆนะครับพี่ๆ พันห้าพันหกตามสภาพความสวย อนาคตไม่รู้ครับ อนาคตขอให้แรงๆด้วยเถิดครับเสมาสองสอง เอา หลักพันสองพันกลางๆไปเลยครับ ขอบคุณพี่ๆที่กดคอมเมนต์สอบถามถ้าอยากสอบถามราคาก็ทักไป ไอ ดี ไลน์เลยครับอยากทักไปบูชาตะกรุดหลวงปู่เจียมห้อยหน้ารถศูนย์ แปด สี่ สาม สอง สี่ สาม สาม หก แปดนะครับศูนย์ แปด สี่ สาม สอง สี่ สาม สาม หก แปด ไอ ดี ไลน์ เอ็ม ดับเบิล อี หนึ่ง สี่ หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง ขอบคุณพี่ๆที่กดติดตามกดรับชม วันนี้มาลงให้ชมแบบ เดี๋ยวมีคนปิดเนี่ยไม่ได้ลงให้ชมชุดใหญ่ อืม สวยงามนะครับสวยงาม สวยงามมากนะครับพี่ๆสวยงามมาก โอเคครับผมวันนี้ได้เหรียญสองสองกับเหรียญปีสิบแปดมาให้ชม เอาเอาพอแค่นี้พอประมาณนะครับขอบคุณพี่ๆที่กดติดตามขอบคุณมากครับสวัสดีครับ